สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ กิจังกุล ทางเหนือของตัวเมือง Busan 38 กิโลเมตรครับ ประเทศเกาหลีใต้ มาทำงานโรงงานอุตสาหกรรมที่นี่ครับ สอบมา อยู่ได้ 6 เดือนแล้ว แถบนี้ก็จะเป็นนิคมในชนบทหน่อยครับ เงียบๆ อันนี้เป็นสวนสาธารณะในนิคมเล็กๆ ห้องน้ำครับ นี่ <laughs> สนามพัตต์กอล์ฟ ก็จะมีพวกลุงๆป้าๆหลังเลิกงานก็จะมาพัตต์กอล์ฟกันครับ มีสนามฟุตบอล มีแป้นบาสให้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานต่างชาติครับที่มาเล่น ไม่ค่อยเห็นคนเกาหลีมาเล่นกัน โซนที่ผมอยู่นี่ก็จะเป็น ศรีลังกา เนปาลส่วนใหญ่ครับ มีไทย มีเวียดนาม กัมพูชาน้อยมากๆ มีเครื่องบริหารร่างกาย วันนี้วันหยุด ออกมาเดินเล่นซื้อของ ไม่ได้อยู่ตัวเมืองครับ อยู่นอกเมืองก็ <laughs> ลำบากนิดหน่อย ตรงที่ว่าหาซื้อของยาก ในนิคมผมก็มีร้านค้าอยู่2ร้านเองครับ ร้านที่ใกล้ที่สุดก็ จะเป็นสินค้าที่ขายในเกาหลีใต้ มันไม่ถูก <laughs> ไม่ถูกจริต ไม่ถูกปาก จะมีอีกร้านหนึ่งประมาณ4กิโล เป็นร้านขายของไทย ไม่มีรถก็ลำบากนิดหน่อย นิคมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ เป็นนิคมล้วนๆ มีหมู่บ้านอยู่ข้างๆนิคม เล็กๆ จะมีตัวเมืองใหญ่ใกล้ๆก็ห่างออกไปประมาณ4กิโลเมตร ตัวเมืองใหญ่ใกล้ๆ มีของครบครัน แต่ถ้าจะไป Busan ก็ 38 กิโลเมตร นานๆไปทีครับ พักผ่อน ภาพบรรยากาศครับ นิคม นั่น ตอนแรกนึกว่า <laughs> ป้อมค่ายทหาร มันคือโรงงานทำลิฟต์ครับ ให้เดาก็น่าจะเป็นที่ทดสอบลิฟต์ เดานะครับ ไม่แน่ใจ ช่วงนี้ก็กรกฎาสิงหาคมครับ หน้าร้อน อยู่ Busan ชนบทแถบนี้ก็ผู้คนก็เป็นมิตรดีครับ ไม่ค่อยเข้ามาวุ่นวายกับเรา เห็นเราเป็นต่างชาติ ไม่ค่อยโมโห ไม่ค่อยโกรธ เพื่อนได้ไปอยู่เมืองใหญ่ๆ ก็เห็นบ่นกัน <laughs> ไม่เหมือนในทีวีเลย โอปป้า ผมได้อยู่โรงงานใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จ เพิ่งจะติดตั้งเครื่อง ยังติดตั้งเครื่องไม่เสร็จครับ มาช่วยช่างก่อน ยังไม่เปิดไลน์เลยครับ ช่วงนี้ก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่มีโอ เพราะยังไม่เปิดไลน์ผลิต แต่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ติดตั้งเครื่อง ทดสอบเครื่องอะไรเรียบร้อย แต่ยังไม่นิ่ง คาดว่าจะเปิดไลน์ในเดือนสิงหานี่แหละครับ นี้ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ